การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ทางวิชาการค่ะ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเด็กๆจะสามารถเรียนรู้จากทรัพยากรความรู้ที่มีอยู่รอบๆตัวเขา และสามารถนำองค์ความรู้ไปพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่นได้อย่างมีคุณภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Sukanya Buran ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนคำเตยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรค่ะ ดิฉันบรรจุเข้ารับราชการครูในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ดิฉันมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนานักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ของชนบท ให้ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมและมีศักยภาพค่ะ ค่ะ ด้วยโรงเรียนคำเตยวิทยานะคะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อีสานชนบทค่ะ ด้วยความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาติที่แวดล้อมไปด้วยความรู้นะคะ จึงสามารถนำมาใช้บูรณาการในการจัดการเรียนรู้ได้ค่ะ ค่ะ ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมชุมชนดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงได้นำมาเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะ ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ภายใต้การเรียนรู้ด้วยชุมชนเป็นฐานค่ะ ซึ่งบูรณาการการสอนโดยใช้ C4 Model ค่ะ โดยรูปแบบการสอนบูรณาการ C4 Model จัดการเรียนรู้ภายใต้ความหลากหลายของทรัพยากรสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนค่ะ องค์ประกอบของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ C4 Model ประกอบไปด้วย Content การเรียนรู้เนื้อหาวิชา ความลุ่มลึกทางวิชาการ ผู้เรียนเป็นเจ้าขององค์ความรู้และนวัตกรรม Communication การสื่อสารและแสดงออกถึงการฟังพูดอ่านหรือเขียน Culture การปลูกฝัง ตระหนักรู้ รัก และเห็นคุณค่าของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นชุมชนของตนเอง Cognition การพัฒนาทักษะกระบวนการคิด แก้ปัญหา และสร้างคุณค่าให้เกิดแก่ตนเอง ชุมชน ประเทศชาติอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
จากการเรียนในรายวิชาเคมี กับผมได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องโพลิเมอร์ และ ครอบครัวของผมนะครับก็เป็น ชาวสวนยางพารา พวกผมก็ได้ลงไปศึกษาเกี่ยวกับปัญหาการทำน้ำยางพารา การทำยางก้อน น้ำยางทำไมถึงส่งกลิ่นเหม็น กับผมจึงได้นำเอาปัญหาน้ำยางส่งกลิ่นเหม็นนี้ มาทดลองในห้องปฏิบัติการเคมี
อันดับหนึ่งนะครับก็คือน้ำยางที่ใช้ตาเสือผสมกับสารส้ม โดยใช้เวลาไปเพียงแค่ 37 วินาทีครับ
37 วินาที
และรองลงมานะครับคือตาพญานาคผสมกับน้ำเปล่านะครับ ใช้เวลา 50 วินาทีครับ
โอ้50 วินาที
รองลงมาคือตาเสือผสมกับน้ำเปล่านะครับ ใช้เวลา 1 นาทีครับ
ค่ะรองลงมาเป็นแอมโมเนียนะคะ ใช้เวลาไป 1 นาที
ก็คือช้าที่สุดใช่ไหมคะ โอเค
ไม่แข็งตัวเลย
ยังไม่แข็งตัวเลยนะคะสำหรับตัวแอมโมเนีย
จากการทดลองนะครับผมก็ได้นำเอาวิธีการที่ดีไปปรับใช้ในสวนยางพาราของกับผม ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ
สำหรับหนูนะคะในการลงพื้นที่เรียนในชุมชน เป็นการเพิ่มทักษะอีกอย่างหนึ่งค่ะ เหมือนที่หนูได้ลงพื้นที่ไปสำรวจว่าในชุมชนมีพอลิเมอร์ชนิดใดบ้างค่ะ ก็จะมี ไปสำรวจในสวนยางพารา ทำให้มีความสนุกสนานและเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หนูได้ศึกษาเกี่ยวกับพอลิเมอร์ธรรมชาติและก็พอลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะ แล้วหนูก็ได้สำรวจพื้นที่ว่าพื้นที่ในชุมชนมีทั้งพอลิเมอร์ธรรมชาติพอลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะพอลิเมอร์ธรรมชาตินะคะเราเห็นได้ทั่วไปก็คือต้นกกค่ะ เราสามารถนำมาทำเสื่อได้ค่ะ แล้วก็ยางพารานะคะ เราสามารถ นำไปทำเป็นแบบสังเคราะห์ได้ค่ะ เช่นยางรถยนต์ค่ะ
ค่ะด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ C4 Model นะคะ ซึ่งมุ่งผลลัพธ์ให้เกิดกับผู้เรียนเชิงบูรณาการค่ะ คุณครูก็มีวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลายนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ความลุ่มลึกทางวิชาการเป็นเจ้าขององค์ความรู้เองค่ะ เด็กๆสามารถคิดสื่อสาร และก็สามารถเข้าใจสังคมวัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชนค่ะ รวมทั้งสามารถออกแบบ การแก้ปัญหา ลงไปช่วยเหลือครอบครัวชุมชนและท้องถิ่นได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ค่ะด้วยความมุ่งมั่นและพัฒนาตนเองทางด้านการจัดการเรียนรู้และด้านวิชาชีพนะคะ อยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาค่ะ จนเกิดผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจของดิฉัน ถ่ายทอดไปสู่นักเรียนอย่างมีคุณภาพดังนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ด้วยการบูรณาการระหว่าง TPAC Q PBL และ CBL ประจำปีการศึกษา 2566 จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ร่วมกับเครือข่ายการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเข้าร่วมเวทีแข่งขันวิชาการต่างๆ จนเกิดผลงานรางวัลเชิงประจักษ์อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลชนะเลิศ ระดับอำเภอ และรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัด การแข่งขันการประกวดคลิปวิดีโอสื่อสารสร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้า ชนะเลิศการแข่งขันพูดทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เมื่อครูเป็นมากกว่า teacher และพัฒนาตนเองให้เป็น coaching และ facilitator ที่ดี เพื่อเชื่อมโยงความรู้จากห้องเรียนสู่ชุมชนนำเรื่องราวของชุมชนมาบูรณาการเข้าสู่บทเรียน เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นชุมชนอย่างมีคุณภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ